แล้วครับขอนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pokémon Y part ที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ต่อจาก part เมื่อวันก่อนเลยนะครับ โอเคครับเป็นการเราช้าไปเลย ถนนเส้นที่สิบนะครับ เฮ้ย มาถึงก็สู้เลยเหรอ ขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนิดนึงนะครับ โอเคตอนนี้รีโอลูของผมก็ยังไม่ได้แปลงร่างนะครับ ไปครับตบเกียนโป๊ะ ไม่เข้า เขารักเราทุกคน เอ่อ นี่นี่ ปื้ม ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย อ่ะท่านี้แหละ แรงสุดแล้ว เทปเขาติดช็อต โอ้ยวิแรงนะ ถ้าสมมติเรา เอ๊ะถ้าสมมติเราส่งคืนเขาล่ะ เป็นคาคาชิร่างสองนะครับ อืมอุ้ย แรงอยู่นะ แรงอยู่แรงอยู่ โป๊ะ มาอีกแล้ว เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้โห ไม่เข้าเลย ตายแล้วลูคาริโอ คิดผิดว่ะทุกคนผมคิดผิดอีกแล้ว ทำไมผม เล่นลูคาริโอผมตายบ่อยจังวะคิดผิดตลอดเลยวะ คิดผิดตลอดเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่ากลับไปฮิวโปเกมอนก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปเลย โอเคครับกลับมาแล้วเมื่อกี้ไปฮิวลูคาไม่ใช่ ไปฮิวรีโอลูมานะว่าจะรี ลูคาริโออย่างเดียวเลย เฮ้ยโปเกบอล โอเค ปึ๊บ ไปต่อครับ เฮ้ย เจอแก๊งช้อปปี้ไม่ใช่ ก็ผมก็ไม่คิดว่าผมจะทำ part ยาวถึงขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เออ อันนี้ก็มาถึง part ที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ถือว่าเป็น part ที่ยาวมากเลยนะครับ ตบเกมไปหนึ่งที ตายไหม ตาย เรียบร้อยครับ ไปครับ ตบเกมอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เขาตบเราก่อนวะ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่เท่าไหร่เหมือนกัน อ่ะ เปลี่ยน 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 อุ้ย แหลก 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 เอาใช้ไม่ได้ สวยแล้ว อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ใช้ไม่ได้ ไปครับ เปลี่ยนตัวละครเลย เว้ย ไปครับ Water Punch ปุ่ม แป๊บ เรียบร้อยครับ ท่าใหม่ โอ้ท่าใหม่เพียบเลย เรียบร้อยครับ แก๊งช้อปปี้แพ้แล้ว เฮ้ย แปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้ว ยังต้องปิดคลิปแล้วมั้ง ไม่ใช่ กลายเป็นยางรถยนต์ แกล่ามันแกล่ามันยางรถยนต์ เฮ้ย แกล่างเป็นเทนโบเออ ไปท่าใหม่อีกแล้วเหรอ แปลงร่างใหม่ แปลงร่างใหม่ปุ๊บได้ท่าใหม่เลย โอเคครับ ไปกันต่อ เก็บเวลไปนะครับ ลีโอลู ตบเกมอีกทีนะครับ ไม่ตาย ใช้ไม่ได้ โอ้โห ไม่ตายด้วย เดี๋ยวเอง เรียบร้อยครับ อุ้ย จริงๆโปเกมอนตัวนี้ผมผมเองก็อยากเล่นนะ แต่ว่ายังไม่มีแผนว่าจะใช้ตัวนี้ สวยละ ไม่มีอะไรขึ้นโอเค ปื้ม อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้เล่นมาเล่นกลับ เฮ้ยลืม ลูคาริโอกูตายแน่นอนเลย damage อย่างเบาเลยอะ บ๊ายบาย โอ้ โอ้โหใช้ไม่ได้ ทำไมอ่ะ ตาย ไม่ตาย โอเคครับไปกันต่อ โอเคหนูเอาเอา หนูนี่ไม่สู้ เจอแก๊งช้อปปี้อีกแล้ว ผู้หญิงมาใช่ปะใช่ ท่าใหม่ เอ่อไม่เอา ไม่หรือว่าเอาดีวะ เอานั้น เอาใส่กับท่านี้นะ Water Punch เรียบร้อยครับ ไปกันต่อครับ เอาโอเคครับ ไปกันต่อ นี่มาเมืองใหม่แล้ว เมืองใหม่แล้ว เอาหนึ่งนะ ขออนุญาตนะ อันนี้สู้ปะ สู้ เออ ลองท่าใหม่กันนะ ใช้ไม่ได้ โอ้โหย โอ้โหย ไม่แรงเลย โอ้โหย ตาย บ๊ายบายครับคุณป้า เอา มันก็หมดแล้ว ไปเอาวอเตอร์พัน โคตรแรงในท่านี้ ลด speed ใช่ปะอ๋อ Attack Fail ไปครับ ตบเกียน เขามีอีกเหรอวะ แต่เราใช้ท่านี้อ่ะ มันใช้ไม่ได้อ่ะ เรียบร้อยง่วงนอนนะ อย่าเพิ่งเป็นไรนะ โอ้โห ก่อนที่จะไปเราต้องร้องเพลงโอ้ยโอ้ย นั่นไง ว่าแล้วติดง่วงนอน น้ำยาลืมซื้อ ไม่คิดว่าจะเจออย่างนี้ อุ๊ยขอโทษครับ ไม่ได้มองกล้อง โอ้ยโอ้ย วัดดวงกันนะ ผมว่าผมได้ตีก่อนนั่นไงใช่ด้วย โอเค รอดแล้ว บ๊ายบายครับป้า อืม โอเค คนนี้สู้ไหมเนี่ย เก็บเวล นี่ไม่สู้ มันต้องมีของอะไรอีกแน่นอนเลยวะ ผมว่าผมเดินผ่านของอะไรบางอย่างมาวะ มันต้องมีสักอย่างที่ผมต้องขาด เดินหายไปอ่ะ น่าจะ น่าจะไม่มีแล้วล่ะ ไม่มีละ ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์เลยดีกว่า น้ำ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  เฮ้ย จะซื้อของ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ตรงนี้มันร้านเสื้อผ้า ไหนดูหน่อยสิ อืม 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 ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่ใช่ร้านเสื้อผ้านี่หว่า นั่นมันห้องแต่งตัว ไปดูของหน่อยดีกว่า โปเกบอลเรามีเยอะแล้ว โพชั่น โอเค ซื้อนี่ไปด้วย อืม ประมาณนี้พอ เอาละครับ ขอจบโปเกมอน วาย part ที่ สิบเอ็ด ไว้แค่นี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้กันได้นะครับ หรือใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้กันได้นะครับ และสิ่งที่คุณอย่าลืมนะครับก็คือ กดติดตาม กดไลค์นะครับ เพื่อมาเป็นการพลาดวิดีโอของผมนะครับ และก็ถ้าสมมติเวลาต่อใหม่ออกมาคือคุณจะได้เห็นเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ